มา จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งหมากินลำไยมานั่งลงละมานั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงหันหน้าไปหากล้องอ่ะนั่งลงเอานั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงเอาไม่ได้กินเอานั่งลงก่อนเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นสิกินอีหลีบ่เอานั่งลง เอ้นั่งลงให้เรียบร้อย มีมารยาทมาก เอาอ่ะ หอยเอาไม่เอาไม่รูดปากอ่ะ อ่ะ เอาเอาไม่ก็ได้เอา กูก็ย่านมา เอาจับมันครบมืออ่ะ พี่น้องมันกินแล้ว ดู อร่อย <laughs> แซ่บเสยพี่น้องเอิงลำไย ลำไยหวานหวาน เอาอีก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 กินซอยจักลูกดูลูกอ่ะ มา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  อ่ะ อร่อย เอาเอาอีกลูกนึงลูกเอาอีกลูกนึง อีกลูกนึงนะคะนั่นนี่ นะ <laughs> แกะให้กินเนาะค่ะเพิ่นมักมักกินลำไยเนาะ อ่ะอีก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  ลูกโตโต อร่อยมาก อร่อยไหมคะ เอาอีกโอ้ คายเม็ดอยู่สันติกินเม็ดมันพร้อมติ อ่ะ แซ่บมาก ดูพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บตานัวคักแต่ว่าที่นี่ มาจังไดกินลำไย กินกล้วยกินลำไยหมากินผลไม้ นี่ค่ะ อ้าม อ่ะ อร่อยมาก ครบเม็ดมันออกตัวพี่น้อง เอาเอาให้ไหมอ่ะเอาเม็ดออกละ เอาอีกเอาใหม่เนาะ ตกดินแล้วเพิ่นก็บ่กินมันแต่มันสลัดเนาะ อ่ะเป๊ะ อ่ะเอาอีก อ่า แซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าไพด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ